สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องไปสอบมาได้อัน ปลาไซมอนนะปลาปลาเซลมอนโซมงเนาะภาษาฝรั่งเศสตอนหนึ่งพี่น้อง ตอนเอเลด ตอนยาว บัดนี้ก็สิมาจัดการหมู่เจ้าว่าข้อยสิกินสุกหรือกินดิบ แล้วแต่เจ้าแล้วเต <laughs> บ่ต้องเดาเนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งกันเลยว่าข้อยสิกินแนวใด <laughs> ตอนบักใหญ่ มาเด้อพี่น้องจ๋าซอยเรียบร้อยแล้ว บอกแล้วว่าข่อยสิกินสุก <laughs> ว่าแมนว่าแมน กินสุกบ่ได้ เป็นโรคภูมิแพ้แพ้ของสุก <laughs> ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้อง อันนี้ อันนี้วาซาบิ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเอฟู้ดแอนด์ฟู้ด โอ้ยน้ำลายข่อยแตกมาเด้อ ข้อเดียวกันคือพี่ไม้เพิ่นละตีจะกินบ่ เอิ้นสุปูสุคนเด้อบักหลาพี่บ้า มาเด้อเพิ่นเด้อ แต่คนบ่กินดิบเบิ่งเอา <laughs> อันนี้สาหร่ายพี่น้องค่อยมากมากนี่ สาหร่ายสามยูโรห้าสิบกล่องนี่ นี่ อืมแซ่บ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์คือแซ่บปากเวอร์จ้ะว่าแม่นอันนี้ก็สิแซ่บปากเวอร์เนี่ย เพราะว่าอย่างตุยพริก ค่อยตุยพริกแล้วก็มาตุย วาซาซาบิพี่น้องออกดังเด้อ ผักกาดหินอายเลยนี่ อันนี้ อันนี้แซ่บปากเวอร์ อืมว้ายออกดัง <laughs> แซ่แซ่ กินกับผักชีลาวเข้ากันพี่น้องจ๋า ฟ้าคือแซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้องปองไป สุผู้สุคน ผู้ที่กินดิบ คือเดียน โอ้ข่อยแซ่บให้นางกินแซ่บๆเท่าเนาะตอนนี้ยืนได้เนี่ยพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ให้เห็นหน้าเจ้ย่านผู้เจ้าซ่อมข่อยย่างข่อยอ้าปาก <laughs> ปาดหวานตัวใจ อันนี้ผักกัน ผักฝรั่งมันซื้อโคเก็ตเนาะแซ่บแซ่บนี่ มันจะออกขมๆจังหน่อยแซ่ดัง โตหนึ่ง เพราะมันโตเครื่องโตพี่น้องตอนหนึ่ง จะซ้ำนี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องเขามาส้มมาแย่งเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันอะไรกัน หากินยาทั่วทีทั่วแดนล่ะ ข่อยก็ได้แต่ว่าช่วงนี้หนาเทศกาลได้อพี่น้องเด้อบ่ว่างปานใดจักหน่อยยังสิบ่ว่างคัก ลองภาคใต้พี่น้อง อีกไม่นานเกินรอ ไปลองภาคใต้ รอไปสุดทาง ถึงเวลาหนาเทศกาลแล้ว มุจงผมบอกว่า เด็กน้อย เจอนั่นสี่คน โชคดีที่ว่ายกเลิกเด้อ คันบ่ทันมุนปุยเลย ผู้ใดแข็งแรงกับบ่ติดได้อพี่น้องแนวมื้อนี้เฮ็ดให้ร่างกายเจ้าของแข็งแรงเข้าไว้ กินดิบหลายๆ กินดิบหลายๆ บ่แม่นดอกอย่ามาฟังข่อยเด้อ <laughs> โอเคพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยซำนี้หลายสิยาว นี่ล่ะเหตุผลทำไม ข่อยคือบ่นั่ง คือบ่นั่งกินคือบ่นั่งเห็นหน้าเพราะว่ากินไปเพลินไปยาวไปเกรงใจพี่น้องเนาะ ซำนี้ พอดีหอมปากหอมคอ ฟังแต่เสียงเงาก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา ส้มเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โชคดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่ ตลอดปีและตลอดไปพี่น้อง บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แซลมอน แซลมอนน้ำจิ้มวาซาบิ น้ำจิ้มซีฟู้ด มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆสีสวยสดใส อันนี้ผักกับแกล้มค่ะ อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดๆรสเด็ด แถมด้วยสาหร่ายสาหร่ายก็นัว สำหรับสายดิบนะคะสายดิบไม่ใช่สายเงินนะคะ มามามา แซ่บแซ่บแซ่บ กินน้ำกัน นัวนัวพี่น้องจ๋า น้ำลายแตกบ่ มาเด้อ มากินอยู่ฝรั่งเศส <laughs> บินมากินน้ำกันพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บ